แมงละวันกำ
Action
พัด
ครับ
มีดิ้นต่อด้วย
ใส่นิดเดียว
พอเยอะไป
เยอะไปกลับมานิดนึง
พอโอเคพร้อม
พร้อม
เอา speed off
กล้อง and off
speed อันนี้
action
ครับ
ครับ
มา
ฝากช่วยพี่หน่อย
เดี๋ยวต้องปล่อยให้ดูนิดนึงได้ไหมคะปล่อยให้ดูนิดนึง
พี่ขอบได้แล้วบอกนะครับ
เดี๋ยวพี่ปอนปล่อยให้มันยืดยืด
มันยังไม่เข้าไปมันยังไม่เข้าไป
ยังไม่เข้าอีกเหรอ นี่ต้องบิดหน้ามาทาง
แป๊บนึงนะ
บนเขียวพอโอเค
เคลียร์เฟรมนะ
พร้อม
แป๊บนึงนะ พร้อมกล้อง
speed หนึ่ง
action
โอ้ย cut ต่อเลยได้ไหม
ป่ะขออีก
อีกทีกระโดด
ดีไหม
ทีครับมา
สูงกว่านี้ได้ไหมคะเช็คตัว
พี่ดูให้หน่อยระยะไหน Action
โอเค สายแต่พอถ่ายจริงแต่ไม่ต้องแบบยกสูงเลยนะ
Speed
Action
มันสัตว์ประหลาดต้องถอยน้อยกว่านี้
แป๊บนึงเติมเข้าไปอีกพี่บอกเติมเข้าไปอีก
อ่า
พร้อมกล้อง Action
พัด
การถอย
ถอยไกลถอยไกล
โจได้นะ
ได้
กล้อง Action ไอ้หายชิว
ขาด
ครับ
ดี มาถ่ายจริงเลย
ประมาณเมื่อกี้
ถ่ายจริงเอาเมื่อ
Action เฮ้ย ไอ้ใช่ Cut เฮ้ย Cut
เพราะว่าอย่าง Queen กับ Final Mix พี่ไม่ไปนิวยอร์กได้
ใกล้เคียงขออีกทีต่อ
Cut
มันช้าไปนิดนึง
ไป ชิ
ครับ
Cut ไป ชิ Cut นี่เป็นไง
ไอ้สีดำๆตรงตาคืออะไรอ่ะ
เห็นขานิดนึงเห็นขานิดนึง
รอยเท้าครับ
โอเค มาพร้อม
รอยเท้าตอนที่เขาเตะอะ
เราลบได้ไหมครับ Action เฮ้ยลุย ครับ ตั้ง จัดเฮ้ยไอ้ ครับ ไปทีเลยต่อ
เข้าไปหน่อยเลยเข้าไป
ครับ
พร้อมไปออกเกียร์
พร้อม
เป็น
ไปเลยวิ่งเลย
Action
โอ้ยแตะเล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 ย โอ้ยยอด
เป็นมา
ครับ
พร้อม
น้องพร้อมครับ
เอาก่อนทีนึงเร็ว
พร้อม ตั้งการไว้
เป็น
Action เติมพลัง ครับ
เมื่อกี้ดีมากเลย
เดี๋ยวถอยหลัง
ขยับอย่าขยับอย่าไปฟัน
ถอยหลังไม่นิดเดียว
ทุกคนนิ่งๆนะลูก
เดี๋ยวเดินก้าวใกล้แพลตฟอร์มนิดนึง ครับ พร้อมทุกคนตั้งท่าไว้พร้อมแล้วเข้า
เป็น
Action ลุย
พ่อ
ตั้งการ
พร้อมพร้อมตั้งการไว้พร้อม
พร้อม
ตั้งการนิ่ง
ลง
เป็น
Action ลุย
เฟรมขยับ
ครับ
คัดโอเคโอเคแป๊บนึง
เฟียวหลุดเฟรม ปล่อยพลัง
โอ้ยช้า
ครับ
เลอะไหม
กล้อง
นะ ปิด
Action
คัด
ครับ
เลยไหมมือถ้าเป็นไปได้
เชียงหลังนะ
อ่ะ50 เฟรมพี่ แป๊บนึงนะ
ล้อมึงนะ
พี่ฟอร์ดให้พี่บิ๊กเขาบิดตัวมาทางกล้อง บิดตัวมาทางทวนเข็ม
อ่า
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอาพอแล้วพอแล้วเมื่อพอแล้ว
อ่ะพอ
พร้อม
เมื่อพอ
เคลียร์เฟรมกล้อง
เดี๋ยวนะ ปิด
Action
ขาหลุด
นิดเดียวอ่ะ
Cut
โจ้ต่ำได้กว่านี้ปะล่ะ
ได้ได้ได้
ขออีกทีครับ
พี่พยายามฝืนตัวบิดตัวเองไปทางซ้ายตัวเองนิดนึงนะเอออย่างนั้นหรือจับไอ้ตัวหมวกบิดไปทางซ้าย
ให้คัดเหนื่อย
เออเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ พอแล้วพี่ฟอร์ด เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเมื่อพอแล้ว
เอามาพร้อม ปิด
And action
เฮ้ย
ไม่ทัน
ขออีกที
Cut ขออีกทีครับ
โจ
พี่ต้องช่วยผมกด
โจไหวปะสังขาร
ได้ได้เว้ย
เอาให้เร็วเนาะ
จ้ะ
บิ๊กพยายามยกขาช่วยหน่อยสิคะ ยกขาลอยอ่ะเออ
แขนแบบว่ายน้ำไปข้างหลัง
ครับ
แขนว่ายน้ำเยอะๆนะ
กันเชียงหลังนะ แขนกันเชียงหลังนะ
พอแล้วพอแล้วเมื่อพอแล้ว
แล้วขาตีน้ำ
ใจใหญ่เลยนะ
พร้อม
พร้อม
กล้อง
ปิด
Action
เออลอยลอย
Cut
ขออีกทีขออีกที
ขออีกทีครับ